ครับ น้องชายทุกคน ดารา <laughs> ได้ไหม 10 ตัน ไม่ถึงนะ ได้เลยไปนะ 9 ตันว่า 9 ตันประมาณนะ ตัวนี้ใส่หน่อยหนึ่งครับ ประมาณ 10 กว่าลาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 17 ลาย ไอ้กันดับเอ็นที่ขาดนะครับ ไปให้บ่วะ ไปเลย ไปเลย ตัวแรงครับ เสียงตัวแรงกำลังมา ฮะ <laughs> เอาก็จอด เอาหลายบ่ ยกเลยนะ เจ๊งนะ ตัวนั้น เก็บไปไหนเนาะ หกล้อกำลังมาครับ หกล้อ มาแล้วครับผม ไปแล้ว ไปแล้ว ตัวแรง มาแล้ว มาแล้ว ตัวแรงครับ ไปแล้ว <laughs> ซ้าย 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 เอ้ย ซ้ายไปละ เอ้ย หมอบ <laughs> ซัดเกียร์สามขึ้นไปเลย เอ้ย เวลาพุ่งอ่ะ เอ้ย สุดคักอีหลีวะ เอ้ย เอาแล้วครับ ซ้าย ซ้าย ตัวเป่าเลย ก้อนกลมๆ ครับ ตาม จักไร่เนี่ยพ่อใหญ่ เออ แล้ว เอ้ย สบายครับ <laughs> จักไร่เนี่ย จักก้อน 29 ก้อน เบ้ย 29 ก้อนครับ เวลายางเปลงแปงวะ ยางทางงูเหลือม ฮะ ยังก็ สูบเสียเตีย